Mister Global
สาวน้อย สาวใหญ่ เตรียมว้าวุ่น กับการประกวดหนุ่มหล่อระดับโลกจาก สี่สิบห้า ประเทศ Mister Global สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ เก้า การประกวดหนุ่มหล่อระดับแกรนด์สแลม หนึ่งใน ห้า ของโลก ภายใต้คอนเซปต์ Inspiring Gentleman สุภาพบุรุษผู้สร้างแรงบันดาลใจ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคม ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดมหาสารคาม โดยผู้เข้าร่วมการประกวดจะมีการเก็บตัวและร่วมทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อร่วมรณรงค์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นไทย สู่การสร้างความสัมพันธ์อันดี การประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยว ประเพณี ศิลปะ และวัฒนธรรม ตลอดจนซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดมหาสารคาม เช่น วัดพุทธวนาราม หรือวัดป่าวังน้ำเย็น ฝึกศิลปะมวยไทย ณ ค่ายมวยดับรัน มหาสารคาม ฝึกและแข่งขันการประกอบอาหารจากมันแก้ว ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม กิจกรรมเกี่ยวข้าว เล่นว่าวทำปี ณ อบต.มะค่า กราบนมัสการ พระกันทรวิชัย เยี่ยมชมสะพานไม้แก่ดำ โบสถ์รูปเรืออนันตนาคราช วัดหนองหงลิง ร่วมกิจกรรมลอยกระทง ณ อ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจาน จังหวัดมหาสารคาม ขอเชิญชวนชาวไทยมาร่วมภาคภูมิใจ และเป็นเจ้าภาพที่ดี ด้วยการต้อนรับและให้กำลังใจผู้เข้าร่วมการประกวด Mister Global สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ เก้า และมาร่วมลุ้น ใครจะเป็นสุภาพบุรุษผู้สร้างแรงบันดาลใจ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคม ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้